ทางบริษัทโมโน เน็กซ์จึงได้เดินหน้าโครงการปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มครั้งที่สองโดยจับมือกับบริษัทจัสมินและบริษัท สามบีบี ไปมอบถุงยังชีพข้าวสารและน้ำดื่ม หกร้อยห้าสิบ ชุดให้กับผู้ที่ประสบอุทกภัยในตำบลจระเข้ร้องและตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองครับ บริษัทโมโน เน็กซ์จำกัดมหาชนนำโดยนายกิตติศักดิ์พุกเจริญผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกกิจกรรมเพื่อสังคมและสื่อสารภายในองค์กร นายธีรพุทธเปรมาประยูรวงศาบรรณาธิการบริหารฝ่ายข่าวโมโน ยี่สิบเก้า และคุณเฟรนช์ฟรายรินฐาอัจฉริยะวัฒนกุลผู้ประกาศข่าวจากโมโน ยี่สิบเก้า ได้นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคในโครงการปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มครั้งที่สองร่วมกับบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน นำโดยนายพิสิทธิ์จันทรศรีผู้อำนวยการภาคกลางบริษัท Triple Three Broadband จำกัดมหาชนหรือว่า สามบีบี และคณะเจ้าหน้าที่ ร่วมกันนำถุงยางชีพของใช้ที่จำเป็นข้าวสารและน้ำดื่มรวม หกร้อยห้าสิบ ชุด ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่ตำบลจระเข้ร้องและตำบลชัยฤทธิ์อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง ด้านคุณเฟรนช์ฟรายรินฐาอัจฉริยะวัฒนกุลผู้ประกาศข่าวจากช่องโมโน ยี่สิบเก้า นะครับ ได้ร่วมลงพื้นที่เอาถุงยางชีพไปมอบให้ในครั้งนี้พร้อมกับเปิดเผยว่าบริษัทโมโน เน็กซ์จำกัดมหาชนและบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนได้ลงพื้นที่นำของใช้ที่จำเป็นไปมอบให้กับชาวบ้านในจังหวัดอ่างทอง เนื่องจากพื้นที่นี้ถือว่าได้รับความเดือดร้อนจากปริมาณน้ำท่วมสูงจึงขอเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านในจังหวัดอ่างทองด้วยครับ
วันนี้เฟรนช์ฟรายก็ได้ร่วมกับกลุ่มบริษัทโมโนเน็กซ์นะคะรวมทั้งกลุ่มบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนได้ลงพื้นที่พร้อมกับเจ้าหน้าที่เลยนะคะมาลงพื้นที่ที่ตำบลจระเข้ร้องจังหวัดอ่างทองค่ะแล้วก็ได้เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยนะคะด้านหลังที่เห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าปริมาณน้ำเนี่ยสูงจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็นำเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้นะคะแล้วก็ที่สำคัญมามอบกำลังใจให้กับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่อ่างทองรวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทยที่ประสบกับปัญหาอุทกภัยในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะเฟรนช์ฟรายขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ
ขณะที่ชาวบ้านบอกว่าต้องขอขอบคุณทางบริษัทโมโน เน็กซ์จำกัดมหาชนและบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนที่ได้นำสิ่งของมามอบให้พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ในวันที่น้ำเนี่ยเข้าท่วมบ้านจนมิดหลังคาโดยบอกว่าน้ำนั้นมาเร็วและมาแรงมากตั้งตัวไม่ทันไม่สามารถเก็บข้าวของในบ้านออกมาได้เลยจึงทำให้เสียหายเกือบทั้งหมด ตอนนี้ที่ทำได้อย่างเดียวก็คือการมาอาศัยกับญาติชั่วคราวไปก่อนครับ
ก็ขอขอบคุณสารบีบี แล้วก็โมโนขอขอบคุณแทนหมู่สองนะคะ ที่มาช่วยเหลือประชาชนก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้บริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนยังคงเดินหน้าโครงการปันด้วยใจสร้างรอยยิ้มครั้งที่สองร่วมกับบริษัทจัสมินโดยวันนี้จะเดินทางเอาถุงยางชีพข้าวสารน้ำดื่มจำนวนสามร้อยห้าสิบชุดไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบ้านยางอำเภอเสาไห้ตำบลบ้านครัวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ เนื่องจากปัจจุบันถึงแม้ระดับน้ำจะลดลงแล้วแต่ก็สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนและพื้นที่ทางการเกษตรเป็นวงกว้าง ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณพันธมิตรต่างๆที่ร่วมบริจาคข้าวของและเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อนำไปส่งต่อให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ด้วยครับ เราก็ขอเป็นอีกกำลังใจนะครับให้คนไทยฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน